เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ โอเคครับวันนี้ชินามากับสไตล์ที่เรียกได้ว่าอ่าเล่นยังไงให้หลังไม่ลอยนะครับผมแล้วก็อ่าเล่นยังไงให้หลังของเราเหนียวแน่นนะครับผมอ่ะอันนี้ชินาเนี่ยเลือกนักเตะที่เป็น defensive อ่า full back นะครับผมมาเป็นเซนเตอร์ทั้ง สอง คนนะครับรวมไปถึงแบ็คขวาก็จะเป็น defensive full back ทั้ง สาม ตัวนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยนะครับขึ้นอยู่กับ เอ ไอ ตัวนักเตะนะครับถ้าเป็นแบบหลังเหนียวๆจริงๆนะครับหลังไม่ค่อยลอยก็จะเป็นโรนัลด์อาราโคร่างนี้นะครับผมอ่ะร่างที่เป็นอ่า big time นะครับผมอ่ะแล้วก็มีตูรามร่างใหม่ร่างเก่าก็น่าจะสไตล์เดิมอยู่นะครับผมสำหรับตูรามเนาะแล้วก็เปาโลมาเดนี่ร่างนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะครับหรือว่ายังมีเวลาในการเปิดแพ็คชุดนี้ก็ยังไม่ได้ดูว่าแพ็คนี้เนี่ยยังอยู่ไหมนะครับน่าจะยังอยู่อยู่นะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะครับอยากให้กองหลังเล่นดีเล่นเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับเปิดแพ็คนี้มาเอาแค่ มาดินี่เนี่ยผมแล้วก็ตูรามสองตัวนี้พอเลยเนี่ยผมถ้าได้สองตัวนี้คือจบเลยนะครับผมอ่าอ่าชาบี้อลองโซ่เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ผมอ่าหลักๆเลยก็จะเป็นสองตัวนี้ที่เก่งนะครับผมอ่าส่วนแบ็กอีกฝั่งหนึ่งที่น่าจะใช้เป็น Attack Full Back นะผมก็จะเป็นฟิลิปลามนะครับไว้เติมเกมหนึ่งตัวนะทุกคนอ่ะในส่วนของการตั้ง Individual ก็จะตั้งแบบนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็ตั้ง Defensive ไว้นะครับผมสำหรับตูรามแล้วก็อ่าอาราโคนะครับผมสองตัวนี้นะครับไม่ต้องบุกเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแบ็กสายรับอยู่แล้วยิ่งเราไปตั้งอันนี้มันก็จะรับยิ่งกว่าเดิมนะครับผมอ่ะมันจะแน่นมากกว่าเดิมอีกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าการที่เราเลือกแบ็กสายบุกแบ็กสาย defensive อะนะครับผมอ่ะจะทำให้คู่แข่งเนี่ยไปยากหรือว่ามีโอกาสยิงเรามากน้อยเพียงใดนะครับผมอ่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้ามันเกิดประโยชน์นะครับเพื่อนๆพยายามลองตั้งดูก็แล้วกันนะผมว่าการใช้แบ็กที่แบบ off style แต่ว่าเล่นได้โคตรโหดเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับกับสไตล์นะทุกคนไม่ต้องไปอิงมันมากนะครับอ่านี้ชินาพยายามบอกตลอดเลยนะครับมีน้องๆถามในคอมเมนต์เยอะมากนะครับว่าเออพี่มัน off style มันเล่นได้ไหมมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ ไม่มีผลนะครับผมขอแค่นักเตะมันรู้ว่ามันต้องวิ่งไปตรงไหนนะครับมันเล่นอ่าเซนเตอร์เนี่ยมันต้องดักบอลตรงไหนนะครับเข้าบอลตรงไหนมากกว่านะครับผมในส่วนของสไตล์เราไม่ต้องเน้นเยอะนะครับอยู่ที่ว่ามันวิ่งถูกใจเราไหมนะครับแล้วก็เล่นเข้ามือเล่นง่ายไหมแค่นั้นเลยนะครับในแต่ ในในแต่ละตัวนะครับผมในแต่ละตำแหน่งนะครับอ่ะอย่างจังหวะนี้ครับนี่อาราโคมาดักแล้วนะครับผมอ่าแบ็ก defense มันก็จะไม่ค่อยเติมเกมนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับอ่าไม่ค่อยบุกรวมไปถึงเราไม่ให้มันบุกนะครับผมมันก็จะยืนแบบลายคู่กับกองหน้าฝั่งคู่แข่งนะครับผมอย่างจังหวะนี้ครับตัดมา ดักได้ครับเดอะบอยทำเกมลูกก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วจบลูกนี้เซฟมือเดียวเลยครับ มา เปิดขึ้นมาครับเปาโลมาดินี่ครับ ให้มา นี่ครับเห็นไหมไม่ค่อยหลุดเลยนะครับมันจะมีลายกองหลังที่แบบรอซ้อนอยู่เลยสี่ตัวนะครับอ่ารวมไปถึงแบ็คขวาของเราก็จะไม่เติมเกมรวมไปแบบเราจะมีเซนเตอร์ประมาณสามตัวนะครับฝั่งหนึ่งมันก็จะเติมเกมตามจังหวะนะครับถ้าไม่เติมเลยมันก็เป็นแบ็คสี่ตัวที่แบบรอดักอยู่แล้วนะครับผมอ่า อันนี้ก็ทำเกมรุกไปก่อนนะครับยิงไปก่อนหนึ่งประตูครับ มามาดูเกมรุกของคู่แข่งบ้างครับนี่นะครับเห็นไหมไม่ค่อยพลาดเลยนะครับผมสำหรับแบ็ก defense นะครับผมอ่าก็ขึ้นอยู่กับตัว เอ ไอ ของตัวนักเตะด้วยนะครับผมอ่าหรือไม่เพื่อนๆลองเลือกหาแบ็ก defense เนี่ยมาเล่นดูนะครับผม อ่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเสียประตูนะครับแล้วก็ไม่ค่อยหลุดด้วยนะครับคู่แข่งไม่มีโอกาสได้แทงได้หลุดเข้าไปยิงเลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับ เอ ไอ นักเตะก็ช่วยด้วยนะครับตัวรามเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้แทงออกมาให้กับเอโต้เลยครับแล้วปาดให้เมสซี่จังหวะนี้เลือกเลยครับจะเอาฝั่งไหนแต่ว่า ช้าไปนิดนึงครับจังหวะนี้โดนประกบก่อนนะครับผมเสียดายเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้โหอุตส่าห์หลุดมาแล้วเนาะนะครับผม จ่ายไปให้เนี่ยรอแบบปั่นเลยแต่ว่ามันจับบอลมันยาวไปนิดนึงเลยครับอ่าดูครับแบ็คแบ็คอ่าแบ็ค defense เนี่ยผมมันก็จะดักประมาณนี้นะครับต่อให้นักเตะกองหน้าของเขามีความเร็วก็ตามนะครับถ้าเราดักเป็นนะครับแบ็คมันไม่แบบหลุดตำแหน่งอ่ะนะครับผมอ่ามันอยู่ในตำแหน่งลายที่แบบมันรอรับรอดักอยู่แล้วอ่ะนะครับคู่แข่งไปยากมากๆนะครับผมเห็นไหมแกเรเบลไปไม่ได้เลยนะครับผมคู่แข่งใช้นักเตะที่แบบก็โหดพอประมาณอ่ะนะครับผมมีแต่ตัวดีๆเหมือนกันนะครับแต่ข้อเสียของเขาเลยก็คือเซนเตอร์แบ็กของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นแบ็กธรรมชาตินะครับผมตัวหนึ่งอ่าแล้วก็ ในส่วนของคานาวาโร่เนี่ยมันตัวเล็กไปนะครับอ่าก็พยายามหาแบ็กหรือว่าเซนเตอร์แบ็กที่แบบมีตัวใหญ่ๆนะทุกคนอ่าอ่าคลิปนี้พี่เจ้าก็จะไม่ได้เน้นแบ็กสายอื่นนะครับก็จะเป็น แบ็กสายแบบ defensive full back นะครับผมอ่า ก็จะเป็นแบ็กสายรับนะครับผม off style นิดนึงแต่ว่าก็เล่นได้ดีครับคู่แข่งไม่ค่อยได้เจาะหรอกนะครับผมถ้าเราคุมเป็นเล่นเป็นนะครับผมอ่ายากมากๆนี่เห็นไหมนะครับมันจะรอมาดักเลยนี่ครับผมทั้ง สามสี่ ตัวของมันอ่ะนะครับผมที่เราจัดไว้อ่ะนะครับคู่แข่งแทบไม่ทำอะไรเลยนะครับผมอ่าไม่มีความอันตรายใดๆนะครับผม นี่เห็นไหมนะครับจบครึ่งแรกไปเนี่ยคู่แข่งแทบ ไม่ได้มีโอกาสสร้างสรรค์ประตูเลยนะครับผมเนี่ยนิดเดียวนะครับผมมีโอกาสหนึ่งครั้งเข้ากรอบแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับถ้าเราเล่นชำนาญแล้วเนี่ยผมเราก็ยิ่งจะเติมเกมรุกได้แบบสบายใจนี่ผมอ่านี่เห็นไหมนะครับให้ฟิลิปลามขึ้นมาเติมนะครับส่วนนั้นมันก็จะเป็นอ่ากองหลังสามตัวเห็นไหมนะครับผมดูในแบบอ่า อะไรเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับผมมันจะเป็น อ่าเซนเตอร์แบ็กคุมนักเตะสองตัวสองต่อสามอ่ะนะครับผมจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประตูต่อเนื่องเรื่อยๆนี่ผมแล้วก็โอกาสเสียเนี่ยมันจะน้อยลงไปเรื่อยนะครับผมอ่ะ ก็ถามว่ามีโอกาสเสียไหมมันก็มีแหละนะครับผมแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นฝั่งรับของเราเนี่ยมันเยอะกว่าเขานะครับผมอ่ะในจังหวะที่แบบอ่าเราบุกอยู่นะครับผมอ่ะ ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมไอการประกบตัวของอ่าฝั่งเรานะครับผมอ่ะ ฝั่งเราก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมนะครับนี่มันก็จะดันลายกันขึ้นไปเป็นสี่ตัวคุมสองนะครับอ่าดูในเขาเรียกว่าอะไรอะ เรดิสหรอนะครับผมอ่ะด้านล่างนะทุกคนอ่ะที่เป็นแบบลูกกลมๆวิ่งอ่ะนะผมเห็นไหมคนนี้เจอไปแบบสองลูกเนี่ยยอมไปแล้วนะผมไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขาออกไปเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าบุกไม่ได้ขึ้นไม่เป็นเลยนะครับผมเจอการเล่นแบบแบบ back defense เนี่ยผมอ่ะไปลองกันดูครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม